สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Addict Review Special
เราก็ยังอยู่กันที่เดิม เรายืนตรงนี้มาตั้งแต่ EP 1 แล้ว
นานไปค่ะ เราอยู่กันที่เดิมคือโรงพยาบาล PhyathaiSriracha ค่ะ
รีวิวจมูกไปแล้ว รีวิวคางไปแล้ว แล้ววันนี้เราจะมารีวิวอะไรอ่ะมะเฟือง
วันนี้เราจะมารีวิวศัลยกรรมที่ขึ้นชื่อมากค่ะในชลบุรีขึ้นมาเลย ไม่ห้ามเลย ไม่มีใครห้ามใครเลย เราไปตามหาเขาข้างบนกันดีกว่าไป
ค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห กว่าจะมาเจอนี่คือแบบหาทุกชั้นแล้วนะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
แนะนำตัวซะหน่อย
ได้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิ่มนะคะ
เขาเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาทำศัลยกรรม
จะมาทำเสริมหน้าอกกัน
หลายคนถามมาเยอะมากว่าแบบเมื่อไหร่จะพาไปทำเสริมหน้าอก
ใช่ ทำไมถึงเลือกเสริมหน้าอก
ก็คือแม่มีให้เรามาน้อยอะเนาะเอ้ยงั้นทำสักหน่อยละกันอะไรเงี้ยเราจะได้ดูเซ็กซี่
ค่ะ
ต้องบอกว่าวันเนี้ยที่มาเจอกันเนี่ยก็คือคุณหมอนัดมาตรวจสุขภาพ ก็มีเจาะเลือดหัวใจด้วยตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจอะไรเงี้ย
โอ้เสริมหน้าอกมันไปถึงเรื่องหัวใจเลย
แล้วคุณหมอว่าไงบ้างคะพี่นิ่ม
โอเคค่ะราบรื่นไม่มีความเสี่ยงอะไร ที่สำคัญคือตรวจสุขภาพไม่ต้องจ่ายเพิ่ม
ตรงนี้คือปัง
แล้ว ทำไมถึงเลือกที่โรงพยาบาล PhyathaiSriracha
อย่างแรกเลย PhyathaiSriracha เขามีมาตรฐานมีความน่าเชื่อถืออยู่แล้วเราได้ตรวจสุขภาพอีกได้เช็คความเสี่ยงที่เลือกที่นี่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราติดตามหมอปิงสมาคมคนรักหมอปิง
นี่ก็ลูกสาวหมอปิงนะคะ
นี่ที่เนี่ยมีคุณหมอที่เก่งมากคือสาวๆแบบค่อนจังหวัดชลบุรีคือผ่านมือหมอปิงมาแล้ว
เรื่องจริงทุกคนเขาแอบมา consult กับหมอปิงเรียบร้อยแล้ว
ใช่ท่องมาจากบ้านเลยว่าฉันจะทำ 250 ซีซีพอมาคุยกับหมอกลายเป็นว่าไอสิ่งที่เราหาข้อมูลมาหรือเราคิดเอาไว้ก็คือคนละอย่างเลย อย่างแรกเลยเนี่ยเรื่องของการเลือกยี่ห้อก็จะมี 2 ยี่ห้อหลักๆ ก็คือตัว Mentor กับ Motiva คือทั้ง 2 อันนี้ได้มาตรฐานคู่กันอยู่แล้วพรีเมียมมีความพรีเมียมเหมือนกันคอนเซปต์ของการทำหน้าอกต้องเล่าก่อนว่ามันจะเป็นคอนเซปต์ที่เป็น A บวก B
อันนี้สูตรคณิตสมการหรือเปล่าคะ
เท่ากับ C หรือเปล่าไม่ใช่ A ก็คือหน้าอกเดิมของเรา
หน้าอกเดิม
เราต้องดูแล้วว่าเนื้อเดิมเรามีมากมีน้อยแค่ไหน ส่วน B เนี่ยก็คือตัวซิลิโคนที่เราเสริมเข้าไปคอนเซปต์ของ Mentor เนี่ยมันจะเหมาะกับคนที่ A เนี่ยแบนราบค่อนข้างจะเป็นศูนย์เลยแหละ ซึ่ง Mentor เนี่ยถ้าสมมติว่าพอมันสูงมากปุ๊บถ้าเราเสริมไปปุ๊บมันก็จะคือเน้นพุ่งมาข้างหน้าเลย
โอ้ my god
ก็คือคุณหมอบอกว่าจริงๆแล้ว A เราอะพอมีอยู่แล้วเอ้ยงั้นเราน่าจะเหมาะกับอีกตัวหนึ่งก็คือ Motiva จะไม่เน้นความพุ่งมากจะมีความเป็นธรรมชาติ พอเราเลือกได้แหละ Motiva ปรากฏ Motiva มีอีก2ชนิด
ยังต้องเลือกอีกค่ะ
ก็คือรุ่นที่1เนี่ยจะเป็น Silk Surface ก็คือไม่มีชิป
รุ่นที่หนึ่งไม่มีชิป
กับรุ่นที่ 2ก็คือตัว Ergonomic คือจะมีชิป
แล้ว
ซึ่งนอกจากความต่างในเรื่องของมีชิปไม่มีชิปเนี่ยก็คือตัวเจลข้างในซึ่ง
อ่า มันต่างกันยังไงคะ
ถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยก็คืออันนี้คือรุ่นที่พี่เลือก อันนี้ความสูงสมมุตินะ อันนี้พอเวลาเรานอนมันจะอยู่ประมาณนี้
มันก็คือเหมือนจะลาบลงแบบ
แต่พอเราเปลี่ยนท่าปุ๊บเรายกขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บก็คือจากที่กลมๆเนี้ยมันจะค่อยๆแบบมาตามแรงโน้มถ่วงรุ่นที่1ก็คือเจลจะไหลช้ากว่า
ปึ๊บ อ่า
แต่ก็ยังคงความเป็นธรรมชาติ ถ้าเป็นตัว2ก็คือมันจะไหลได้เร็วกว่า ตรงนี้ก็คือจะเนินก็จะไม่ได้เน้นมาก คนที่ต้องการความธรรมชาติสูง ตัวนี้จะเหมาะ แต่เมื่อเราอยากที่จะใส่โนบราแล้วเซ็กซี่เพราะฉะนั้น
ค่ะ
มันก็ต้องมีเนินนิดนึง
เรา ใช่ ถ้ามันไหลเร็วเกินไปเนินเราก็จะหายวับไปกับตา เราก็เลยเลือกเป็นรุ่นที่1จะไม่ได้ถึงการท่านเอกมาก แต่ก็คือเซ็กซี่เล็กน้อยอะไรอย่างนี
เซ็กซี่เล็กน้อยอะไรอย่างงี้
้
พี่นิ่มเลือกเป็นกี่ซีซีคะ
หลังจากที่เราเลือกรุ่นเลือกยี่ห้ออะไรแล้วเงี้ย
อืม
ค่ะ
คุณหมอจะวัดขนาดฐานหน้าอกของเราก่อน ซึ่งของพี่เนี่ยจะอยู่ประมาณ 11 กว่าๆเป็นเซนติเมตร
ก็คือไออ๋อเซนติเมตร
คุณหมอก็จะมีตารางเทียบของแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นว่า 12.5 ถ้าเป็นโมติว่าตัวที่เราเลือกไว้รุ่นที่1เนี่ยควรที่จะความสูงก็คือความพุ่งของมันเนี่ยประมาณที่เท่าไหร่
ค่ะ
พอความสูงที่เราโอเคอะที่เราพอใจเงี้ยมันก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 285 ซีซี
เอ้าจากที่บ้านคิดมา 250
ใช่ แต่ไม่ต้องกังวล เพราะว่าคือคุณหมอให้เราได้ test เลย ก็คือเขาจะให้ใส่เป็นเหมือนกับบราก็เป็นซิลิโคน ก็ลองแบบว่าใส่เข้าไป แล้วก็หมุนดูแบบให้เราดูว่าเราโอเคไหมเราพอใจหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
สอง
คุณหมอบอกว่าการที่ทำแล้วดูธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติอะขึ้นอยู่กับเรื่องของเส้นผ่าศูนย์กลางหรือฐานนี้เลยนะ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วไอการทำแบบเสริมหน้าอกอันเนี้ยคือมันทำแล้วมันอยู่ได้ถาวรไหมคะ
อยู่ได้ถาวร คุณหมอบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน เพราะว่าถ้าเป็นซิลิโคนสมัยก่อนอ่ะเขาจะรับประกัน10 ปี คนก็เลยเข้าใจว่าอ๋อถ้างั้น10 ปีฉันต้องเปลี่ยนใหม่อะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลย สมัยนี้คือสามารถอยู่ได้ถาวร
อยากถามพี่นิ่มด้วยว่าเหมือนเพื่อนเบนอะไปทำมาแล้วหลังจากเขาทำเสริมหน้าอกเสร็จอะ
ค่ะ
คือเขาต้องนวดด้วยอะของพี่นิ่มอะ
no no ไม่นวดไม่นวดบอกว่าไม่ต้องนวดเลย
นวดด้วยไหม อุ้ยดี
อ้าวเหรอ
ใช่จริงๆไม่ต้องนวดเลยด้วยปัจจุบันนะคะเทคนิคของการผ่าตัดซิลิโคนอะมันจะสอดอยู่ใต้กล้ามเนื้อเรา ซึ่งลักษณะของการทำงานของกล้ามเนื้อตัวนี้มันจะยืดหดตามการยกแขนพอเรายกแขนมันก็จะยืดอย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันคือการนวดเบาๆอย่างสมัยก่อนเนี่ยบางคนไม่รู้แบบนวดแล้วคือนวดแบบเอาเป็นเอาตายมันสามารถทำให้ซิลิโคนที่เราเพิ่งเสริมเข้ามาใหม่อะมันพลิกได้ด้วยนะ
ยกแขน เอ้าผิดรูปไปอีก
อันนี้คือมิติใหม่ของการเสริมหน้าอก คือเทคนิคต่างๆ นวัตกรรมต่างๆ ตอนนี้คือต้องมาคุยกับหมอ แล้วเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันคนละอย่างกับที่เราเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องของการทำหน้าอกไปเลย
ใช่ แล้วคุณหมอนัดผ่าตัดอีกทีเมื่อไหร่คะ
อีก2 วัน อีก2 วันก็จะได้ผ่าตัดแล้ว
อีก 2 วัน
ทำไมได้คิว่เร็วมากพี่นิ่มตื่นเต้นแท่น
ใช ใช ตื่นเต้นมาก
ก็ตื่นเต้นมากก็ยังไงฝากพี่นิ่มนะอย่าลืมถ่ายรีวิวมาให้ดูด้วยนะว่าเป็นยังไง้
ได เดี๋ยววันผ่าตัดนะคะ เรามาเจอกันว่าจะเป็นยังไงคะเดี๋ยวถ่ายภาพมาให้ดูกัน สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังก่อนเนาะว่าเช้ามานะคะ เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ก่อนเข้ารับการผ่าตัดนะคะ ก็อย่างแรกเลยนะคะอาบน้ำฟอกสบู่นะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลนะคะ จะมีให้เป็นสบู่เหลวนะคะ ขวดเล็กๆประมาณนี้นะคะ วันที่เรามาตรวจสุขภาพนะคะ ก็เน้นเป็นพิเศษในตรงที่เราจะผ่าตัดนะคะ อย่างนิ่มจะผ่าตัดเสริมหน้าอกก็จะเน้นฟอกเป็นพิเศษตรงบริเวณหน้าอกนะคะ ก็ทานข้าวทานน้ำนะคะ ให้อิ่มนะคะ แล้วก็งดน้ำและอาหารนะคะ หลังจาก 8 โมงนะคะ เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็เดินทางมาถึงพญาไทศรีราชานะคะ ประมาณ 9:30 นเนาะมีการวัดไข้ มีการวัดความดันกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะไปพบคุณหมอกันนะคะ พอเข้าไปแล้วอ่ะคุณหมอก็จะมีการวาดนะคะ วาดเส้นเพื่อ ดูตำแหน่งวางตำแหน่งจัดวางตำแหน่งของซิลิโคนให้เหมาะสม หลังผ่าตัดเนี่ยเราจะรู้สึกเจ็บเหมือนที่เขาบอกว่ารถสิบล้อทับจริง ๆ หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะ นิ่มก็ผ่าตัดเสริมหน้าอกเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้หลังจากที่เราพักฟื้นกันมา1คืนนะคะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าบรรยากาศนะคะ ตอนที่เข้าห้องผ่าตัดเป็นยังไงบ้างนะคะ จะมีการแบบว่าตึงแขนทั้งสองข้างของเรานะคะ เพราะว่าป้องกันเผื่อว่าเรากล้ามเนื้อกระตุกระหว่างผ่าตัดอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ดมยาสลบนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นแพทย์วิสัญญีนะคะ ที่เชี่ยวชาญด้านนี้โดยเฉพาะมาเป็นผู้ดมยาสลบให้เรานะคะ สูดก๊าซเข้าไปไม่กี่ครั้งนะคะ ก็นอนหลับไปเลยเพลินๆยาวๆนะคะ ตื่นมาอีกทีก็คือผ่าตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถามว่ารู้สึกเจ็บไหมเหมือนรถสิบล้อทับหรือเปล่านะคะ มันไม่ได้รู้สึกว่าเจ็บแบบเจ็บแผลหรือว่าเจ็บแบบเป็นรอยผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันเป็นความรู้สึกตึงตึงแล้วก็มีความแบบปวดปวดอะไรเงี้ยค่ะ คิดว่าน่าจะเป็นเพราะพอเราใส่ซิลิโคนเสริมเนาะผิวเนื้อเหนือหน้าอกของเราเนี่ยที่มันขยาย พอเรายัดซิลิโคนเข้าไปอ่ะผิวมันจะตึงขึ้นลุกไม่ค่อยถนัดหันอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ค่อยถนัดเวลาที่ต้องออกแรงเนาะกล้ามเนื้อตรงเนี้ยพอมันทำงานมันก็จะรู้สึกว่ามีความปวดนิดนึงอะไรเงี้ยทนไหวถ้าสาวๆอยากสวยนะคะ เพราะว่าถ้านิ่มทนได้เชื่อว่าทุกๆคนก็ทนได้เหมือนกันนะคะ ส่วนเรื่องของการดูแลหลังผ่าตัดนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่นะคะมาแนะนำนะคะ ในเรื่องของวิธีการใส่บาร์ support ที่ทางโรงพยาบาลจะให้ไปนะคะ ซึ่งต้องใส่ต่อเนื่องนะ1เดือนแรกนะคะ เพราะว่ายิ่งใส่บ่อยเนาะมันก็จะยิ่งเข้าที่ได้ดีขึ้นเลยค่ะ แต่ว่าอย่างไม่ต้องกังวลว่าถ้าไม่ไหวหรืออะไรเงี้ยก็อาจจะมีถอดพักบ้างนะคะอย่าฝืนจนเกินไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่ใส่เลยเนาะไม่งั้นเดี๋ยวซิลิโคนเราจะไม่ได้รูปตามที่เราต้องการนะคะ เรื่องของอาหารนะคะ อาจจะต้องงดเรื่องของอาหารหมักดองนะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เงี้ยช่วง2สัปดาห์แรกอันนี้งดไปก่อนนะคะ การออกกำลังกายอย่างที่บอกสักประมาณ2สัปดาห์ค่อยๆออกเบาๆนะคะ อาจจะเริ่มจากออกกำลังกายขาอย่างนี้ไปก่อนช่วงบนอาจจะต้องเว้นไปช่วงแรกๆนะคะ อีก7วันนะคะ คุณหมอก็จะนัดมาตัดไหมนะคะแล้วก็มา ดูก่อนว่าหน้าอกเรามีความอัปเดตเป็นยังไงบ้างนะคะ หลังจากนั้น เพราะว่าต้องบอกว่าหลังจากนี้นะคะ ทุกๆวันเนี่ยหน้าอกเราจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องของความนิ่มเรื่องของเนินอะไรต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นในวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ มันยังไม่ค่อยเข้าที่เนาะก็เดี๋ยวไว้นี่มาอัปเดตกันอีกทีนึงนะคะ ว่าหลังจากที่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลง เริ่มเข้าที่บ้างในบางส่วนอะไรเงี้ยค่ะ จะเป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกันอีกทีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ร้าน Port Coffee นะคะแถวแถวท่าเตียนกรุงเทพเรานี่เองนะคะ ก็วันนี้ตามสัญญาเลยนะคะ นิ่มจะมาอัปเดตให้ฟังกันว่า หลังจากทำหน้าอกไปแล้ว 1 เดือนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่นิ่มแล้วเบนกับมาเฟืองอ่ะ
ไม่รอแล้วนางคิวทองตั้งแต่ทำหน้าทำแบบจมูกทำคางไปก็คือคิวทองไม่ว่างอะไรเงี้ย
อะไรก็คือทำสวยปุ๊บทิ้งรายการเลย
ไม่รอไม่รอใช่ใช่เรารอไม่ได้เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยคือไป follow กับคุณหมอมาก็เลยอยากจะแบบใจร้อนใจร้อนอยากมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังกันอะไรเงี้ยไม่อยากรอแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังย้อนคร่าวๆกันก่อนเนาะว่าช่วงพักฟื้นนะคะ แต่ละสัปดาห์เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะสำหรับหลังผ่าตัด 1 สัปดาห์แรกเนี่ยก็จริงๆเป็นช่วงที่พีคที่สุดเลย เพราะว่าผิวหนังของเราอ่ะมันยังตึงเพราะว่าเราเพิ่งใส่ซิลิโคนเข้าไปใช่ไหมเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการแบบจับหรือเคลื่อนไหวอะไรเงี้ยมันจะยากมาก เพราะว่ามันจะไม่คล่องตัวเลยอะไรเงี้ยแล้วก็มันจะเจ็บเพราะว่ากล้ามเนื้อเราอ่ะมันยังโดนแบบซิลิโคนมันกดทับมันจะยังไม่ชินอะไรเงี้ย
เจ็บแบบเท่า10 ล้อทับอันนี้มันจริงไหม
ไม่ได้10 ล้อทับเอาให้แบบว่าสักรถกระบะก็พอ มันเป็นความตึงทุกคนมันไม่ใช่ความเจ็บ เพราะว่าเนี่ยอย่างแผลเราจะอยู่ใต้เนี้ยถามว่าเจ็บแผลไหมไม่เจ็บเลย มันเป็นความตึงเพราะว่าซิลิโคนเราอะทำให้ผิวหนังของเราตรงเนี้ยมันตึงเท่านั้นเอง มันก็เลยเป็นความแบบปวดมากกว่า แล้วก็สัปดาห์แรกก็จะยังนอนราบไม่ได้ด้วย คือพอเรานอนราบปุ๊บอะซิลิโคนมันน่าจะไปกดกับตัวกล้ามเนื้อ
เป็นความปวดที่เกิดขึ้นมาอีก
มันจะปวดพอสัปดาห์ที่2เนี่ยมันเริ่มเข้าที่และเริ่มดีขึ้น นอนราบได้มากขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่ได้ถึงขั้นแบบว่านอนราบแบบตรงเหมือนกับที่เรานอนปกติ
180
ตัดไหมที่ตอนแรกก็คิดว่าแบบเฮ้ยตัดไหมแล้วฉันจะชิลเปล่าเลยนะคะคุณหมอบอกว่าหลังตัดไหม1สัปดาห์เนี่ยคือเป็นช่วงที่เราต้องดูแลตัวเองต้องระวังตัวเองมากกว่าเดิม พอเรายกแขนหรืออะไรเงี้ยมันจะอาจจะอ้าได้ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องระวังระวังแบบระวังเป็นพิเศษมากๆเลยนะคะ
อืม
เพราะไม่งั้นนะปริขึ้นมานี่ก็คืองานช้างเลยนะอะไรเงี้ย
อืม
บวกกับว่าเนื้อเราตรงนี้นะทุกคนมีความยืดหยุ่นยืดหยุ่นมากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นความปวดมันเลยลดลง
อ่า
แล้วก็บวกกับว่าบราที่ทางโรงพยาบาลให้มานะคะ
อืม
เขาจะช่วยกดเนินมันก็จะค่อยๆ เริ่มราบ เริ่มเป็นทรงมากขึ้นใช่
คืน
วีคที่2ที่3เนี่ยความตึงเนี่ยจะพอๆกัน
พอครบ1 เดือนปุ๊บ
เท่านั้นแหละก็คือฉัน
มันเจิดมันดุ้ง
นี่ มันดุงมันแบบโอเคแล้วมัน happy มันสวยอะทุกคนแต่แค่ว่าความชิดของหน้าอกเนอะผิวหนังมันเริ่มยืดหยุ่นอะมันก็จะเริ่มแบบซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเงี้ย
เออน้องกลิ้งน้องเริ่มกลิ้งได้
น้องกลิ้งเพราะฉะนั้นน่ะคุณหมอจะให้ใส่บาร์มีโครงและเพราะว่าเราจะต้องดันเพราะว่ามันจะยังสามารถชิดได้อีกก็เราจะดูเซ็กซี่ขึ้นนะคะ
เออ
ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยทำจริงหรือเปล่าเพราะมันเหมือนธรรมชาติมากใช่ไหมเรามีหลักฐานเรามีหลักฐานนี่เลย อันนี้เป็นแบบว่ากล่องซิลิโคนของตัวโมติว่าเลยที่แบบว่าคุณหมอเขาให้เรามาด้วยนะคะก็จะมีคู่มือส่วนอันนี้จะเป็นบัตรอันนี้ก็คือเขาจะให้มาว่าจะบอกเราเลยว่าเราทำโมติว่ารุ่นไหนไปนะคะผ่าตัดไปเมื่อไหร่นะคะแล้วก็ผ่าตัดกับคุณหมอท่านไหนนะจริงๆเขาจะมีแอปของโมติว่าเองนะคะซึ่งทางโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็จะให้เราลงทะเบียนเอาไว้ด้วยเนอะว่าข้อมูลมีประวัติในนั้นเลยเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะทำบัตรหายอะไรเงี้ยมีแอปเหมือนกันก็ happy อะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วแบบโอ้นอกจากที่เราทำให้เรามั่นใจแล้วยิ่งพอคนอื่นชมอะทุกคนเราก็จะยิ่งแบบเฮ้ย
ใจมันฟู
ใจมันฟูมันก็จะยิ่งแบบ happy มากขึ้นรู้สึกว่ามั่นใจที่เราจะแต่งตัวในแบบสไตล์ที่เราชอบได้พอเราอยากจะผ่าตัดไม่ว่าจะทำจมูกทำคางทำอะไรก็แล้วแต่หรือแม้แต่หน้าอกแบบที่นิ่มทำนะคะก็อยากให้เข้าไปปรึกษากับคุณหมอดีกว่าเนอะเพราะว่ามันได้ข้อมูลที่ชัดเจนแล้วก็มันเหมาะกับเรามันคือเคส by case มันแบบมันเพื่อเราจริงๆอะสำหรับใครนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจอยากจะทำหน้าอกสวยๆแบบนิ่มนะคะก็เข้าไปจองคิวนะคะเพื่อเข้าปรึกษากับคุณหมอปิงนะคะได้ที่เพจ PhyathaiSriracha นะคะพิเศษนะคะสำหรับคนที่ชมคลิปนี้ตอนนี้เนาะสามารถนะคะช็อปได้ในราคาที่ประหยัดขึ้นกว่าเดิมนะคะเพราะว่าเราจะมีโค้ดมาแจกให้ทุกคนนะคะสามารถกดโค้ดนะคะ HAPYTS ก็ได้ส่วนลดไปเลย 2,000 บาทนะคะอันนี้เฉพาะช็อปทาง Shopee นะคะของ PhyathaiHospital เท่านั้นนะคะซื้อได้ถึงวันที่ 31 มีนาคมนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามเพจ Health Addict นะคะหรือว่าทาง YouTube นะคะ Health Addict Channel นะคะนอกจากที่เราจะมีรีวิวศัลยกรรมแบบนี้สวยๆแบบนี้นะคะก็ยังมีคอนเทนต์เรื่องของสุขภาพแล้วก็ไลฟ์สไตล์เนี่ยให้เพื่อนๆได้อ่านกันเพียบเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะแล้วมาเจอกันค่ะ